วันนี้ผมจะมา unboxing แล้วก็จะมารีวิวน้ำหอมจากแบรนด์ของ Paris Corner แล้วก็ Lattafa นะครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมา first impression ด้วยนะครับ แล้วก็จะมารีวิวน้ำหอมนะครับ ต่อจากคลิป unboxing แล้วก็ first impression นะครับ น้ำหอม Paris Corner แล้วก็ Lattafa นะครับ ต่อจากคลิปต้นเดือนที่ผ่านมาเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปในคลิปของวันที่น่าจะวันที่เก้ามาครับว่าผมจะมีน้ำหอมอีกกลิ่นหนึ่งนะครับที่จะเข้ามานะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ผมได้แกะกล่องแล้วก็ได้ลองสเปรย์ของเขาไปแล้วนะครับ ได้ลองสเปรย์ได้ลองกลิ่น ได้ดูตัวขวดตัวกล่องของเขาแล้ว ถือว่าคุณภาพมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงน้ำหอมกลิ่นนั้นนะ ขอพูดเป็นกลิ่นสุดท้ายแล้วกันเนาะ เพราะว่าถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราจะมาพูดถึงน้ำหอมที่อยู่ในคลิปนั้น สี่ ตัวนะครับ ก็จะมีทั้ง Lattafa กลิ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมี Paris Corner ทั้งหมด สาม กลิ่นด้วยกันนะครับ ก็อาจจะไปเร็วๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเก็บตัวสุดท้ายเนี่ยไว้เป็นไฮไลท์ของคลิปวิดีโอนี้นะครับ กลิ่นนี้มีชื่อว่า Lattafa นะครับ Najdia นะครับ กลิ่นนี้ก็ inspire นะครับมาจากกลิ่นของ Paco Rabanne ครับ Invictus Aqua เนาะ ซึ่งผมมองว่ามันตอบโจทย์มากๆ ถ้าคุณต้องการ Invictus Aqua ในเรื่องของการติดทนนานนะ พอๆกับ Invictus Aqua ผมไม่เคยลอง Invictus Aqua นะ แต่ผมรู้สึกได้เลยว่าเปรียบเทียบกันอะในเรื่องของการติดทนนานอะผมว่าเสมอกันนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับราคาอย่างเงี้ยผมว่าตรงเนี้ยตอบโจทย์มากกว่า Invictus Aqua แล้วก็ในเรื่องของคุณภาพกลิ่นอย่างเงี้ย ผมมองว่าทำได้ดีกว่าตัวราคาด้วยซ้ำนะครับ ราคาของเขาอะผมได้มาไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ ประมาณ เก้าร้อย แปดร้อย เก้าร้อย บาทเองครับ ราคาที่ผมได้มาเนี่ย แล้วก็รู้สึกว่าอะไรหลาย ๆ อย่างของเขาอะจากบ้านของ Lattafa อย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะคุณภาพมาก ๆ ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับ ถ้าใครที่อยากจะต้องการน้ำหอม Invictus Aqua แต่ว่าได้ราคาที่ถูกลงมามาก ๆ อะไรเงี้ยผมมองว่ากลิ่นเนี้ยตอบโจทย์มาก ๆ นะครับ ขอเริ่มจากกลิ่นนี้เลยละกันนะครับ Paris Corner นะครับในลายของ Prive Zarah นะครับ Superior นะครับกลิ่นนี้เนี่ยก็ inspire มาจากบ้านของ Christian Dior นะครับ Sauvage Eau de Toilette นะ แต่ผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้มีความเป็น Eau de Toilette กับ Eau de Parfum ของ Sauvage มา blend รวมกันเลยนะครับ มันมีความเซ็กซี่จากตัว Eau de Parfum อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มีความ ambroxan นะครับ มีความ synthetic ซึ่ง synthetic กลิ่นนี้ผมรู้สึกว่ามันมาน้อยมากๆนะ มาน้อยมากกว่า Dior Sauvage Eau de Toilette ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าความสดชื่น ความเป็น citrus ความเป็นเบอร์กามอตของ Dior Sauvage เนี่ยก็มีเต็มๆเหมือนกันในกลิ่นกลิ่นนี้ แต่ว่ามัน blend กับโน้ตของความสดชื่นของความเซ็กซี่ blend รวมกันได้ดีมากๆ แล้วก็การติดทนนานของเขา performance ของเขา อาจจะทำได้ไม่ดีเท่ากับ Sauvage Eau de Toilette นะ แต่ผมรู้สึกว่าหลาย ๆ อย่างของเขาอะในราคาของเขาในบ้านน้ำหอมโคลนจากบ้านของ Paris Corner อะไรเงี้ย เมื่อมันแบบบวกลบหลาย ๆ อย่างรวมกันด้วยเหตุผลหลาย ๆ อย่างรวมกันอะผมรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยมันค่อนข้างจะคุ้มค่าคุ้มราคามาก ๆ แล้วก็ตอบโจทย์มาก ๆ ถ้าใครที่ต้องการน้ำหอมที่inspire จากตัว Dior Sauvage Eau de Toilette นะครับ แล้วก็กลิ่นเนี้ยคุณสามารถฉีดได้หลายสเปรย์มากกว่า Sauvage Eau de Toilette แล้วก็ Eau de Parfum ด้วยนะครับกลิ่นต่อมานะครับ กลิ่นนี้เลยเป็น Scent of the Day ของผมในวันนี้ด้วยนะครับ Paris Corner นะครับในลายของ Sarah Scent นะครับ Aoud Desert นะครับ กลิ่นนี้เนี่ยก็inspire มาจากบ้านของ Tom Ford นะครับ Tuscan Leather นะครับ เหมือน Tuscan Leather มาก ๆ นะครับ ให้ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แต่สาเหตุที่ผมรู้สึกว่ายังลังเลอยู่อะเพราะว่า performance ของเขานะครับ เท่าที่ผมลองมาเนี่ย อันเนี้ยไม่รู้ว่ามันเป็นที่ผมไปฟังคนที่รีวิวน้ำหอมท่านหนึ่งมาครับใน YouTube นะเป็นชาวต่างชาติเนาะแล้วก็เขาได้รีวิวพวก Paris Corner ได้รีวิวพวกน้ำหอมพวก Lattafa อะไรพวกนี้นะครับเขาก็พูดถึงว่าน้ำหอมพวกเนี้ยเขาอาจจะไม่ได้เก็บน้ำหอมในประเทศแถบๆอาหรับ หรือว่าแถบๆที่มันมีความร้อนจัดๆร้อนกว่าประเทศไทยอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้เก็บแถวๆประเทศนั้น แต่ว่าการเก็บน้ำหอมในโกดัง หรือว่าการเก็บน้ำหอม การสต็อกน้ำหอมไว้เนี่ยมันก็มีผลทำให้กลิ่นน้ำหอมอ่ะมันเปลี่ยนแปลงไปได้ หรือว่าทำให้กลิ่นน้ำหอมอ่ะมันจางลงไปได้เช่นกันนะครับ กลิ่นเนี้ยผมเลยรู้สึกว่าเมื่อเอาเหตุผลเมื่อกี้เนี่ยมามาเขาเรียกว่าอะไรมาวิเคราะห์กับน้ำหอมกลิ่นเนี้ยผมเลยรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า เพราะว่ากลิ่นเนี้ยที่ผมได้มา performance ของเขามันค่อนข้างจะเบานะครับ คือกลิ่นอ่ะมันชัดเจนก็จริงกลิ่นหนังกลิ่น fruity ของเขามันค่อนข้างจะชัดเจนก็จริง แต่ว่าเมื่อฉีดที่ผิวเองแล้ว ผมรู้สึกว่ากลิ่นของเขามันไม่ค่อยกระจายตัวสักเท่าไหร่ มันไม่ค่อยฟุ้งเท่าไหร่ แล้วก็การติดทนนานอะไรเงี้ยอาจจะยังวัดไม่ได้มาก เพราะว่ากลิ่นมันค่อนข้างจางเร็วอะไรเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าอาจจะเป็นกลิ่นหนึ่งที่ยังต้องทดลองไปก่อนว่าจะชอบหรือไม่ชอบอะไรเงี้ยผมก็เลยยังไม่ตัดสินใจที่จะ pre-order กลิ่นของ Alexandria ที่เขาโคลนทั้ง Tuscan Leather แล้วก็ทั้ง Ombre Leather อะไรเงี้ยครับผมเลยยังไม่ pre สองกลิ่นนั้นมานะครับแต่ผมรู้สึกว่าในเรื่องของตัวกลิ่นนะผมค่อนข้างจะชอบเลยนะครับแต่ว่าอาจจะต้องเก็บน้ำหอมกลิ่นเนี้ยไว้ในที่ที่อากาศที่มันดีๆกว่านี้นิดนึงแล้วก็รอให้น้ำหอมมันอาจจะแบบบ่มยังมาบ่มยังดีไม่พอหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็อาจจะต้องรอเวลาสักนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยดูกันต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงว่ากลิ่นมันจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับกลิ่นสุดท้ายนะครับ Paris Corner กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ผมพูดในคลิปที่แล้วแล้วแหละว่าเป็นกลิ่นที่ผมว้าวมากที่สุดแล้วนะครับ Paris Corner นะครับในลายของ Magic Oud นะครับ Magic Oud in Kalimath นั่นเองนะครับกลิ่นนี้เขาก็inspire มาจากบ้านของ Arabian Oud นะครับ Kalimath Black นะแต่ผมยังไม่เคยลองตัวนั้นไงผมก็เลยรู้สึกว่าเอ่อไม่สามารถเทียบโยงได้ว่ามันเหมือนหรือมันไม่เหมือนกัน แต่เมื่อได้ลองจริงๆแล้วอ่ะผมรู้สึกว่ามันมีความคล้ายกับ Initio Oud for Greatness กับ Initio Side Effect รวมกันนะครับ เพราะว่ามันมีความเป็น boozy วานิลาจากตัว Side Effect ผมก็จำไม่ได้แหละว่า Side Effect กลิ่นมันเป็นยังไง เพราะว่าผมเคยลองแต่ตัวโคลนของเขาก็คือ Upside Down จากบ้านของ Alexandria นะครับ แต่ว่า Initio Oud for Greatness อย่างเงี้ยผมเคยลอง Initio จริงๆแล้วนะครับ แล้วก็เคยลองทั้ง Lattafa Oud for Glory ที่ผมมีอยู่ แล้วก็ Ouddiction ของ Alexandria เนี้ยผมก็เคยลองแล้วเช่นกัน ผมก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนเอาสอง ดี เอ็น เอ สองกลิ่นเนี้ยมารวมกันแล้วทำได้ดีมากๆ แล้วผมรู้สึกว่าผมว้าวมากๆ มันอาจจะเป็นกลิ่นอูดที่ค่อนข้างจะใช้งานยากนะ ใช้งานได้ในอากาศที่ค่อนข้างจะเย็นหรือว่าเย็นไปเลยอย่างเงี้ยน้ำหอมกลิ่นนี้จะขับกลิ่นหรือว่าจะทำงานของมันได้ดีมากๆ แต่ว่าถ้าอากาศร้อนอย่างเงี้ยผมว่ามันยังสู้ความสบายลงมาของ Lattafa Oud for Glory หรือว่า Ragba Wood Intense จาก Lattafa อะไรพวกนั้นยังไม่ได้นะครับ พวกนั้นอาจจะมีความใช้งานในอากาศที่ร้อนแบบไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะยังใช้ได้อยู่แต่ว่าถ้ากลิ่นเนี้ยผมรู้สึกว่าอากาศที่เย็นไปเลยผมมองว่าจะทำได้ดีมากกว่า แล้วก็ในเรื่องของการติดทนนาน การทิ้งกลิ่นการกระจายตัวของเขาเนี่ยผมมองว่าเป็นกลิ่นหนึ่งที่ในคลิปที่แล้วนะที่ในคลิปที่แล้วผมมองว่าติดทนนานมากที่สุด แล้วก็ performance ดีมากที่สุดนะครับกลิ่นนี้เนี่ยเขาก็ inspire มาจากบ้านของ Tom Ford นะครับ Tom Ford Tobacco Vanille นะครับกลิ่นนี้มีชื่อว่า Paris Corner นะครับในลายของ Pendora Scents นะครับ Tobacco Vanille นะครับ Charuto Tobacco Vanille นะครับผมดมฉีดดมที่อากาศนะประมาณสองสเปรย์แล้วผมรู้สึกว่าเหมือนมากๆ แล้วก็ผมว้าวอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า performance ของเขาอะกลิ่นของเขาอะที่ผม ดมบนอากาศอะมันค่อนข้างจะชัดเจนมากกว่าตัว Just Jack Tobacco Leaf ที่ผมเคยพูดถึงด้วยซ้ำนะครับ โน้ตของเขาก็จะมี Tobacco Leaf นะครับ Spicy Note นะครับ Cacao Vanilla Tobacco Flower นะครับ Woody Note แล้วก็ Tonka นะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวขวดกับตัวกล่องก่อนละกันนะครับ ตัวกล่องของเขาก็ค่อนข้างจะ basic เลยนะ แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยก็เหมือนจะเป็นรูปของนี่นะครับ ตัวกล่องตัวขวดก็จะมีรูปเหมือนกันเลยนะครับ ผมเลยรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างจะมีความวินเทจนะ แต่ว่ามันก็แอบตลกนิดนึงครับว่าจะใส่มาทำไมอะไรเงี้ย เออผมก็ค่อนข้างแปลกใจนิดนึงนะ แต่ว่าถ้าตัวกล่องก็มีความ basic เลยนะครับของตัว Paris Corner เขานะครับ แต่ว่าตัวขวดอย่างเงี้ยผมมองว่ามันเป็นขวดที่ค่อนข้างจะสวยงามนะ มันเหมือนเป็น frosted glass อะครับ เหมือนแบบมันเหมือนแก้วที่เคลือบมาอะไรเงี้ยให้มันแบบเป็นสีที่มันไม่ได้ใสจนเกินไปอะไรเงี้ยครับ ก็ค่อนข้างจะสวยงามนะ แล้วก็ตัวฝาอย่างเงี้ย ตัวฝาก็อีกเช่นกันนะ ฝาค่อนข้างที่จะเบานะ แต่ผมรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ย ฝามันค่อนข้างจะแน่นกว่าตัวอื่นนะครับ สามารถหยิบจากฝาได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวกลิ่นกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง อืม สเปรย์ดีมากๆนะครับ สเปรย์ของ Paris Corner นี่คือดีมากๆนะ อย่างที่บอกไปเลยนะครับ ผมจับได้ถึงความชัดเจนของกลิ่นมากกว่า Just Jack Tobacco Leaf ที่เขา inspire จากตัวของ Tobacco Vanille เหมือนกันนะครับ แล้วก็กลิ่นเนี้ยผมรู้สึกว่ามีความเป็นวานิลา มีความเป็น Tobacco Leaf ที่ชัดเจนมากๆนะครับ กลิ่นของใบยาสูบเนี้ยค่อนข้างจะชัดเจนกับน้ำหอมกลิ่นนี้นะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าใน Tom Ford Tobacco Vanille อย่างเงี้ย กลิ่นที่มันออกใบยาสูบที่ค่อนข้างชัดอะมันจะชัดเจนขนาดนี้ไหมนะครับ หรือว่ากลิ่นเนี้ยมันจะชัดกว่าอย่างเงี้ยผมก็ยังบอกไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่า ถ้าเทียบกับตัว Just Jack Tobacco Leaf อย่างเงี้ยที่ผมดมมาแล้วอะผมรู้สึกว่ามันมีความคล้ายกันมากๆ ผมให้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยแหละ แล้วก็เท่าที่ไปดูรีวิวใน YouTube มาเนี่ยช่องของต่างประเทศนะครับที่เขารีวิวตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันเหมือนตั้งแต่ช่วงต้นเลย แล้วก็ช่วง base ไปอ่ะก็เหมือนเช่นกัน เหมือนแบบว่าช่วงต้นอ่ะก็เหมือนประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ แล้วก็ยิ่งช่วง base อะไรเงี้ยก็เหมือนแบบใกล้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าไปอีกอะไรเงี้ยครับ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็น alternative เป็น dupe ของ Tom Ford Tobacco Vanille ที่ทำได้ดีทำได้เหมือนมากๆนะครับ ในเรื่องของ performance ในเรื่องของอะไรพวกเนี้ยช่วงต้นอ่ะมันมีความชัดเจนของกลิ่นมากใช่ไหมผมก็เลยรู้สึกว่าช่วง base หรือว่าช่วงที่มัน dry down ไปแล้วเงี้ยเมื่ออยู่บนผิวเราอ่ะผมเลยรู้สึกว่ามันน่าจะค่อนข้างติดทนนานพอสมควรนะครับ ผมว่ามันน่าจะติดทนนานพอๆกับกลิ่นนี้นะครับ Paris Corner Magic Oud in Kalimath ผมมองว่า สอง กลิ่นเนี้ยน่าจะติดทนนานพอๆกันเลยนะครับ ขวดของเขาค่อนข้างจะคุณภาพนะ ถ้าคุณสังเกตตัวแก้วของเขาอะไรเงี้ย ผมมองว่าแก้วของเขาอะมันค่อนข้างจะหนาแล้วก็ดูมีราคามากๆ แต่ตัวฝาเงี้ยฝาก็ต้องตามสภาพนะ เพราะว่าฝามันก็ค่อนข้างจะเบา แต่ว่าถ้าตัวขวดตัวกล่องตัว packaging โดยรวมของเขาอะผมมองว่ามันค่อนข้างจะทำได้ดีมากๆ แล้วก็ในเรื่องของตัวกลิ่นอย่างเงี้ย ตัวกลิ่นถือว่าทำได้ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการน้ำหอมกลิ่น น้ำหอมโคลนตัวดังๆอะไรเงี้ย บ้านบ้านเนี้ยผมมองว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ นี่ก็เป็นน้ำหอมจากบ้านของ Paris Corner แล้วก็ Lattafa นะครับที่ผมมารีวิวแล้วก็ First Impression ในวันนี้นะครับ แน่นอนนะครับว่าทั้งหมดนี้เนี่ยรวมถึงกลิ่นของ Tobacco Vanille กลิ่นนี้นะครับ มีแบ่งอยู่ด้วยนะครับในร้านของ Shopee ของผมนะครับ ซึ่งผมก็จะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ ผมจะคอมเมนต์ไว้แล้วก็ผมจะปักหมุดไว้นะครับ ถ้าใครสนใจอยากลองทั้ง ห้า กลิ่นนี้นะครับ หรือว่าในร้านของผมเนี่ยก็จะมีหลาย ๆ กลิ่นนะ รวมหลาย ๆ แบรนด์เลยนะครับ ก็จะอยู่ในนั้นเช่นกันนะ ก็ลองเข้าไปดูได้ แล้วก็ถ้าสนใจกลิ่นไหนเนี่ยก็สามารถสั่งเข้าไปได้เลยนะครับ พูดคุยกันได้นะครับ หรือว่าสนใจกลิ่นไหน หรือว่าอยากจะรู้ว่ากลิ่นนี้มีไหมเนี่ยก็สามารถเข้าไปพูดคุยกันได้เช่นกันนะใน Shopee ในร้านของผมนะครับ สุดท้ายนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญเลยนะครับก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ